สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์:ดองบี้V2 เป็น EP ที่ 22 แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อัดคลิปกันรัวๆเลยนะครับผมก็ใน EP นี้ก็เป็นการเสริมแกงทีมด้วยเกียร์นั่นเองนะครับผมซึ่ง หลังจากที่ผมได้ทำการ อัดคลิปเปิดเกียร์ไปนั่นเองนะครับผมก็ได้เกียร์กันมาอย่างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มาเสริมแกงให้กับทีมกันดีกว่านะครับผม ซึ่งก็ถอดของ กึมๆออกไปนะครับแล้วก็ใส่ของแจมๆนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ออฟของเจ้าตัวเฟรุนนะครับผมคงจะสลับเป็น โห ไม่มีของให้ไอ้นี้เลยนะครับผม ซึ่งเกียร์ตีบวกไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับซึ่ง ถ้าไม่ไปตีบวกวันตีบวกเกียร์ก็คงจะไม่น่าพอนะครับ แต่ว่าตัวหลักๆเราต้องได้ใช้ก่อนนะครับผมซึ่งเป็นลูเดียสกับเฟรุนซึ่งขอไปทำการ รีของลูเดียสกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งช่องกลางนะครับผมจะรีหาเป็นอัปเกรดธาตุนั่นเองนะครับผม ไม่เอาครับถ้าได้มาเป็นรถแรกกันก็ดีนะครับจะได้เอามาใช้ก่อนเพราะว่าคัมภีร์ไม่น่าพอนะครับผม โอ้โหแบบ คัมภีร์ผมเอาไปอัพอะไรวะเนี่ย เอาไปรีหาอะไรเอ่ย ซึ่งไอดีนี้ถือว่า เกียร์โดนแน่นอน3ชิ้นก็ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับผมโอเคครับมาอัพเกียร์กันดีกว่านะครับผมเป็น คาถามังกรผู้โอหังนะครับผม คาถาเวสลี่ผมขอเก็บค่าดีๆไว้ก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็ยัดเป็นคาถาเลยครับผม เรียบร้อยครับบวก2หาเกียร์ใส่อีก5ชิ้น เรียบร้อยครับเป็นแม็กที่เรียบร้อย แล้วก็มีเขี้ยวให้อัพไม่เอ่ยสำหรับ ID นี้ สลับออฟคงไม่ได้ เขี้ยวก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมแบบ อ๋อนึกออกแล้วครับผมเอาคัมภีร์ไปทำอะไร เอามาสลับค่านั่นเองนะครับผมให้เป็นพลังชีวิตแล้วก็ นั่นแหละนะครับผม ซึ่งก็ คงต้องทำการอัพไปก่อนนะครับผม ถุงมือแซลลี่ขอเก็บไว้ก่อนครับเป็นเกียร์ค่อนข้างที่จะดี เก็บไว้ก่อนครับ พอเล่าปีรองเท้าเตียวหุยค่าอันนี้ไปหน่อยครับ อัพไปเลย ซึ่งก็ นั่นแหละนะครับได้ของ แจมๆโบโบมาหลายชิ้นก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผม ซึ่งเกียร์มีรองเท้าไม่ได้ครับรองเท้าต้องเก็บ เกียร์อันอื่นที่เป็นแบบ เกียร์รองๆนี้คงต้องไปหาใส่ Ranger กับตัวรองๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้คงต้องตีบวกเกียร์หลักๆไว้ก่อนนะครับส่วนเกียร์รองๆเข้าไปตีบวกวันตีบวกเกียร์หรือก็คือ วันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ โอเคครับ max เป็นที่เรียบร้อยสำหรับผ้าคาดเอวเรียบร้อยครับ ต่อไป อัพอะไรกันต่อ อัพลูเดียสกันนะครับผมซึ่งกบดำก็ได้มาแบบ เบิ่มๆนะครับผม ซึ่งสาเหตุที่ผมเปิดเกียร์ไปก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมแบบ ลูเดียสมัน max ช้านะครับผมอยากเปิดกบเอากบมายัดให้ลูเดียสนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ขาดกบอีก5ตัวก็จะ max แล้วนะครับซึ่ง ถ้าแบบ รีบจริงๆนะครับ ก็คงต้องเอากบ Ultra 7ดาวไปย่อยนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็นกบ Ultra 8ดาว ลีโอนาร์ดครับผมลีโอนาร์ด กบ7ดาวก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็เลือก กบ Ultra ทั้งหมด คะแนนเท่าไหร่เลยเนี่ย มัน bug ด้วยนะครับผม ได้มา 900 ขาดอีก นิดหน่อยก็จะได้เป็น 1,400 นะครับผม กบ7ดาวผมน่าจะเก็บไว้ก่อน มีกบ 8 ดาวให้ย่อยไหมเอ่ย ลีโอนาร์ดครับ 2 4 6 8 9 ตัว โอเคครับ ขอย่อยเป็นกบ 7 ดาวแล้วกันนะครับผม เพื่อความ รวดเร็วนั่นเองนะครับ 300 1,200 400 ยังไม่พอนะครับ ขาดอีก 40 มีลีโอนาร์ดระดับอื่นไหมเอ่ยลีโอนาร์ดตามระดับ โอเคครับ มี แต่ยังไม่พอนะครับ ขาดอีก นิดหน่อย เพราะฉะนั้นผมจะ ไปทำการสุ่มกบในกิลด์กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ สุ่มกบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นกล่องซูเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับ สุ่มสัก2กล่องก็น่าจะพอแล้วนะครับ แต่ถ้าได้เป็นตัว 6 ดาวก็น่าจะตัวเดียวก็จบนะครับผม โอเคครับ มันไม่มานั่นแหละนะครับ ก็ย่อยเลน <laughs> ย่อย Ranger อะไรล่ะ ย่อยลีโอนาร์ด5ดาว 6 ดาวกันนะครับผมลีโอนาร์ด น่าจะพอแล้วนะครับผม เราก็จะได้ กบดำมาอีก1ตัวนะครับ จากการหลอม เรียบร้อยครับ หลอมไปเลย เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลครับผม ก็ตอนนี้ลูเดียสผมก็จะเป็นบวก 16 แล้วนะครับผมก็จะขาดกบดำอีกแค่ 4 ตัวนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆหากันก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะว่าเกียร์เราฟูฟ่องแล้วนั่นเองนะครับผม แบบฟูแบบฟูมากเลยนะครับ จังหวะนี้ อัพตัวจุติรอไว้ครับผม ID นี้ก็คงจะทำเป็นลูเดียส9ดาว max ตัวแรกนะครับผมสำหรับของทีม เซนทอร์ ยัดใช้กบไปเลยครับผม ซึ่งถ้าเราจะเอากล่องการันตีเราก็ต้องหามาอีก 1,000 ruby ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะหามาได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น ทีมผมที่มีแค่นี้ผมก็จะพยายาม ดันไปขึ้นทองหนึ่งให้ได้นั่นเองนะครับผม ถ้าดันขึ้นทองหนึ่งไหวก็จะ สบายสบายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม โอเคครับ ตัวจุติรอสลับพร้อมเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็ มาตีบวกคาถาของฟิตกันต่อนะครับผม เรียงตามระดับ แล้วก็เกียร์ไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ยัดไปเลยครับ เกียร์ธนูค่าง่อยๆเราก็ย่อยไปนะครับผม โอเคครับ หาเกียร์มาอีก 5 ชิ้นคาถาของฟิกก็จะ max แล้วนะครับผม ซึ่งก็คงเป็นปืน Planet Sniper ซึ่งมีแต่ค่าง่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ค่าไหนดีๆผมจะเก็บไว้ก่อน ดาบดำแล้วก็ คาถาเวทมนต์ 33 เปอร์ก็ย่อยไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ อัตรา skill โดนแน่นอนของทักษะ ตัวที่ 2 ตัวนี้เป็นสายว่องไวครับ มีเกียร์อะไรใส่ให้หรือเปล่าเอ่ย คงจะมีแค่มังกรผู้โอหัง 1 ชิ้น เพราะฉะนั้นก็ ถอดไปเลยครับผม แล้วก็ใส่ให้กับเจ้าตัวแซลลี่นั่นเองนะครับผม แล้วก็หาเกียร์อัพกันครับ ซึ่งน่าจะอัพพออยู่นะครับผม ส่วนครีมเลโอนาร์ดก็คงจะเก็บไว้ก่อน มีตัวไหวพริบให้ใส่หรือเปล่า ดูก่อนนะครับผม ครีมเลโอนาร์ดมันเป็นพลังเวทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ข้อเสียมันค่อนข้างที่จะ ใส่ให้กับตัวสายพลังไม่ได้นั่นเอง ซึ่งครีมเลโอนาร์ด โอเคครับ ก็เอามาใส่ให้กับ เจ้าตัว อันนี้ก็ได้นะครับผมซากุระมิกุ ซึ่งใน ID มีตัวแค่นี้ก็คงต้องใช้แค่นี้ไปก่อน สำหรับเสื้อ ชุดนักเรียนชายลาโน่ ที่จริงเอาไปใส่ให้เฟรุนก็ได้นะครับผม แต่ว่าแร่มันจะเยอะไป ช่องสุดท้ายมีเกียร์นี้นะครับผม เกียร์หน้ากาก นานาโฮชิครับ ค่าไหนมีโห 4.6 นะครับผม 4.7 พลังเวทโจมตีหลบ skill ลดใช้จ่ายผลิตแร่ แต่ว่าไม่มีอัตราใช้ skill นะสิ อันนี้หลบ skill ต้าน skill ห้ามศัตรูใช้ทักษะ ถ้าแบบอยากได้แร่น้อยกว่านี้ก็คงต้องใส่เป็นหน้ากากนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับ เหมือนคลิปนี้ก็มาเป็นการอัปเดตทีมแล้วกันนะครับ หลังจากเปิดเกียร์ ซึ่งโอเคครับผมก็มาอัปเกรดมังกรราชาผู้โอหังกันก่อนเลย ซึ่งค่าไหนง่อยๆผมขอยัดไปเลยนะครับผม ขอไม่เก็บให้มันรกนะครับ 49 เปอร์ก็ย่อยครับ ไม่สน อันนี้ 37 ครับ ย่อยไปเลย เดี๋ยวก่อนอันนี้เมื่อกี้ผมเล่น PVP ไปกี่รอบผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ 49 ยัดไปเลยครับ แล้วก็เกียร์ 5 ดาว อีก 1 ชิ้น แล้วก็เกียร์ 5 ดาวอีก 3 ชิ้นนะครับ เกียร์ก็จะ max เป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มประมาณนึงเลยนะครับผม เพราะว่าจุดประสงค์หลักๆ เราก็คงต้องการเกียร์โดนแน่นอนกันอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ ปรับเปลี่ยนเกียร์เล็กๆน้อยๆเราก็มาดูนะครับ ว่าทีมผมจะไหวหรือเปล่า ซึ่งก็เกียร์เขาก็ดีประมาณนึงนะครับ แต่ว่าจะสู้เกียร์ผมได้หรือเปล่า มาเวแอ็กซะแล้วไง โอเคครับผมก็ ไปกันเลยครับสำหรับรอบนี้ ทีม A ทีมเดียวก็ได้นะครับผมจริงๆ พอดีว่าโหดนะครับผม โอเคครับก็ จะไหวหรือเปล่าเดือนนี้เป็นเดือนของรูเดียสจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผม เขากดโล่มาจังหวะนี้ขอกดแช่แข็งนะครับผม เปรุนมีเกียร์โดนแน่นอนครับผมยังไงก็ตึงอยู่แล้ว ยาวๆครับจังหวะนี้ยาวๆ หอคอยก็น่าจะเล่นไหวขึ้นนะครับเพราะว่าเกียร์ค่อนข้างที่จะโหดขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยครับ จบเรียบร้อยแล้วก็ โคโลโบน่าก็คงจะมีตัวสายพลังมาเดี๋ยวเกียร์พลังก็คงได้ใช้นะครับผมคงจะเก็บไว้ก่อนซึ่งขอไปทำการล็อกไว้ก่อนนะครับผมเกียร์ไหนที่ยังไม่ได้ล็อก ลีโอนาร์ดได้มาต้อง2ชิ้นนะครับผมชุดเรียนชายก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็คงเอาไปย่อยเป็นอันนี้นะครับผม ซึ่งเขี้ยวก็ไม่มีเลยนะครับเพราะข้ามขีดจำกัด นั่นแหละนะครับผมคัมภีร์ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็มาเป็นการ อัปเดตหลังจากเปิดเกียร์ไปทั้งหมด 6,000 รูบี้นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่า โหดขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับ ID นี้เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละครับก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ๋อผมว่าผมจะไปลองเล่นหอคอยนะครับผมมาลองเล่นหอคอยกันดูดีกว่าว่าจะไหวหรือเปล่า เล่นทีม A ทีมเดียวก็พอนะครับผม มาครับเลนกลางปล่อยไปเลยเอาแล้วทำไมมันเป็นออโต้เนี่ย โอเคครับปล่อยตัวมากันรัวๆจังหวะนี้ เลนล่างไม่มีตัวครับปล่อยมาก่อน ปล่อยมาเป็นแซลลี่อันนี้ต่อครับผม เป็นยังไงล่ะครับผมมีเกียร์โดนแน่นอน ตัวกิกี้ในด่านก็แค่ขนมนะครับบอกแค่นั้นแหละ โอเคครับผม โอ้ยปากเลียล้มครับจังหวะนี้เหลือแค่เลล่างครับ เหลือแค่เลล่างยังไง เลล่างแตก แต่หรือเปล่า ถ้าปากตายก็ถือว่าจบนะครับผมสำหรับเลล่าง โดน stun อยู่ครับขยับไม่ได้โดน stun อยู่อ้าวเรียบร้อยครับจังหวะนี้แล้วก็ผ่านนะครับผมหลังจากที่ EP ที่แล้วเล่นไม่ผ่านนะครับผมแบบ ก้าวกระโดดกันในทีเดียวนะครับ โอเคครับก็ด่านบอสด่านที่50มาดูนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่าน่าจะ ชิวๆง่ายๆ easy นะครับผม หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องหวังพึ่งลูเดียนะครับผม ลูเดียสแล้วก็ปล่อย Ranger มาครับ มีเกียร์โดน3ชิ้นไม่ใช่เรื่องตลกครับผม มาเลนบนครับ เราก็ปล่อย Ranger เลนบน แล้วก็ รอดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ที่จริงถ้าเจอด่านบอสในหอคอย เราต้องเล่นเป็น ตัวสะท้อนนะครับ ตัวสะท้อนจะเล่นง่าย ถ้าใครไม่มีตัวสะท้อนก็แนะนำใช้ตัวจุติครับผม เจ้าตัวหลุยนั่นเอง เอามาเลนล่างอย่างนี้เจอไมกี้ทีมเพื่อนยังไงครับ โดนเปลี่ยนร่างอีกแล้วเลือดเหลือ 88 เปอร์ครับลดรัวๆเหลือ 73 มาเลนกลางอย่างนี้ก็ย้ำเลนกลางต่อนะครับผม 68 66 64 61 เดี๋ยวไอทีนี้ก็คง เก็บรูบี้ไปรอเปิดเกียร์คริสต์มาสกันต่อนะครับผม โอเคครับ ไปกันต่อยาวๆนะครับผม นิดๆหน่อยๆ ยังไงเอ่ยเหลือ35 เปอร์เลนกลางไม่มีตัวปล่อยลูเดียนมาครับ ซึ่งเดี๋ยวคงต้องไปรีหาคัมภีร์มารีไอ้นี้นะครับผมรีค่าเกียร์ ซึ่งก็คงลูเดียนคงต้องใส่เป็นอัปเกรดธาตุนะครับ เพื่อความโหดความตึงความอันตรายนั่นเองนะครับผม เล่นเหลือ1 เปอร์ครับ จบได้อย่างไม่ยากเย็นมาก ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ จบหรือเปล่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยป่าบอสได้กบชมพูมาอีกหนึ่งครับแซลลี่ก็จะเป็นบวก12ซึ่งต่อไปก็จะเป็นด่านที่51ครับ ด่านนี้ห้ามใช้เพื่อนชิวๆครับผม ด่านมันเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะใกล้ด้วยนะครับผม ไม่น่าจะยากเย็นมาก แต่ว่าทีมผมไม่มีตัวว่องไวเลยสิ เพราะว่าถ้าเล่นหอคอยผมแนะนำเป็นตัวว่องไวนะครับผมจะตีกงแรงกว่าตัวไหวพริบ ซึ่งถ้าเป็นตัวไหวพริบก็จะเก่งใน stage พิเศษนะครับผมเจาะป้อมแรงมากๆเลย เหลือแค่3กงครับเพื่อรับตัวกาชา2ใบไอดีนี้คงเก็บตัวกาชายาวไปรอเปิด collabo หน้านะครับผม เผื่อมีตัว Ranger สายพลังนะครับ ต้องการ Ranger พลังมากๆเลยไอดีนี้ เรียบร้อยครับ ก็ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผม สวัสดีครับผม